เผยออร่าของฆาตกรที่กำลังทำลาย ผู้รอดชีวิตในระยะ 8 เมตร เผยออร่าแท่นไม้กระโดด สปิน Let's go เอาว่าเจอห้องแล้วทุกคน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กำลังจะอัดคลิปแหละ Dead by ลงแสดงการบำบัดสถาบันลำลึกของเสรีว่า มา
คืออะไรอ่ะ
แมป ลงบำบัด เจอตัวอะไรอะ เพื่อนจับเลย เราอย่าไปกลัวไม่มีอะไรให้กลัว อุ้ย วินวอล์กเหรอวินวอล์กกับ
えええええええ
เฮ้ยทำไมล้มสองเฮ้ย เอ้าทำไมล้มอ่ะฮะ แย่ละ แย่ละ เพื่อนปั่นไปก่อนเราไปช่วยเพื่อนเราไปช่วยเพื่อนอีกคนก่อน ไม่มาหรอกมั้ง เขาคงไม่มาอุ้ยมันล้มกันระเนระนาดอย่างนั้นน่ะ หิวไหมหิวไหมหิวไหม หิวไหม โอเคหิวนะโอเค อุ้ยโดนแขวนอีกแล้ว มาเดวิดมาช่วยกันฮิวก่อนเรามาจุ่มมาจับ
เฮ้ย โอเค
สวยครับ ปัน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 
กูตัดคลิปก่อนนะ
ได้เลย
It was at this moment that he knew. He fucked up.
เอ้ยมันมา แล้วมันมา
ใจ ตัวเอง
เฮ้ย อย่า ทำผม หิวด้วยหิวด้วยเพื่อนของเราขอหิวด้วย โอ้ยต้องหิวแตกทำไมมันมาแล้วนะ โอ้โหเหลือจะเชื่อ หิวหน่อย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 
ใจ ตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา
เฮ้ยมันเฮ้ยเฮ้ยไม่อย่าบอกอย่าบอกอย่าบอกบอกกูทำไม โอ้โห ไอเวรเลย มันทำอะไรเนี่ยอ๋อ เรียบร้อย เพื่อนทำไมทำแบบนี้ เฮ้ย เอออย่าเพิ่งวิ่งผ่านดึงก่อนดึงก่อนเม็กดึงก่อนสวยครับ โอ้โห เพื่อนที่หลังอย่าทำอย่างนี้อีกนะ เข้าใจไหม หิวหน่อยหิวหน่อยหิวหน่อย เออ ปั่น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 ไปปั่นไปปั่นไปปั่นเกมนี้รอดได้ด้วยการปั่น เราต้องรอดว่ะโอเค ค่อยสบายใจหน่อย ไม่หรอกมั้งไม่หรอกมั้ง ไม่หรอกมั้ง อ้าวเฮ้ย
อย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาด อ๋อได้
มึงไม่ไปไล่คนเมื่อกี้ต่อล่ะ อย่า แน่ พอดีว่าหูฟังเราดีนะ หุยพับ หุยหุยหุยโดดหุยโดดหุยหุยโดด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 จริงแล้วโดดกลับ โอ้โห เอาเลยเต็มที่เลยเออ ห้อยเอื้อ มาพอดีเพื่อน เพื่อนช่วยด้วย ขอบคุณครับ ฮีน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  โอ้โห โอ้โห ตายไปแล้วหนึ่งด้วยเหลืออยู่6เครื่อง ได้วะเราทำได้ เราไหวอยู่แล้ว ไปแล้วมันมาจากไหนอีกวะเนี่ยอย่าปังกูอย่าปังกู ไปไหนแล้วไปไหนแล้วโอเคไล่เพื่อนโอเคไล่เพื่อนแล้วมันมาไล่เราต่อ นี่ไงฟาดไปก่อน อะไรอะไร อะไรอ๋ออ๋อเป็น skill โอเค เลิกลากไปหมดแล้วเลิกลากไปหมดแล้วเพื่อนลงมาขึ้นไปทำไมลงมาก่อนลงมาช่วยกันก่อน เออหิวเลยหิวเลยหิวเลย เฮ้ยมันมาจากไหนอีกวันนี้ ถามจริง เกมนี้เราไปไหนก็เจอแต่ killer เหรอ เราจับเครื่องนี้เลยปะล่ะ เราเอาเครื่องนี้แหละ ไม่กลัว ไม่กลัวเลยทั้งนั้น เฮ้ยไม่เป็นไรเพื่อนเฟสแรกเพื่อนห้อยไปก่อน เฮ้ย ยังไง ยังไง ผมฉีกแล้วผมฉีกแล้วผมไม่อยู่แล้ว อย่า อย่านะเว้ย แล้วมาทำไมกันสองตัว ลาก่อนทุกคน ไว้เจอกันในชาติโอกาส ไอ้เวร เราอุตส่าห์เอาคลาสนักหลบหนีมา ที่พำนักของอัสลอฟ มาเลย มา เพื่อนรีบจับรีบจับเอาให้เสร็จ อ๋อ ไม่ใช่แบบที่คิดใช่ไหมไม่ใช่แบบที่ โอ้โหเดอะไบกับเด็กคูล่า เฮ้ยทำไมเสียงมันอยู่แถวนี้เลย ไม่หรอกโอเคเจอเพื่อน
สวัสดีครับ
แล้วเหมือนมันจะมาทางนี้ยังไงล่ะ ยังไงยังไงนุ่มยังไง เฮ้ยเฮ้ยไม่คิดจะหลอกป้องนี่ไงพับจริงผมพับจริงผมไม่มีเซฟ อุ๊ยอุ๊ยยังตามอยู่ยังตามอยู่หาที่เล่นก่อนเพื่อนเราพาตัวดีมา เราพาจุ๊บเม่งมา อุ๊ย อุ๊ยแปลกๆแล้ว โอเค โอเคเราฉีกก่อน รักษาชีวิตให้รอดเป็นยอดดีตานี้ ต้องรอด ONSEON ต้องรอดเฮ้ยเราปั่นอยู่เพื่อนไปอีกฝั่งดิเออ เฮ้ยเครื่องนี้ได้เยอะเครื่องนี้ แปลกแปลก แปลกๆไหม แปลกหรือเปล่า โอ้โหตรงนี้เลยเพื่อนมันเอาเราตรงนี้เลย เฮ้ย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 แล้วเหมือนจะมา แล้วเหมือนจะมาเฮ้ยยังไงยังไงสูตรไหน ผมพับจริง อู้ไม่น่าพับเลยเสียดายไม้จัง เฮ้ยแล้วใครชักปลั๊กไปแล้วนะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเพื่อนเราไม่สะทกสะท้านหน่อยเหรอมันอยู่ตรงนี้ก็สองตัวเลยนะเพื่อนจะนั่งปั่น มึนอยู่กันเลยเหรอ โอ้โหผมต้องฉีกผมว่าผมต้องฉีกผมอยู่ตรงนั้นไม่ได้แล้ว
ใจ ตัวเอง
เฮ้ยแล้วมันไม่หลอกเลย ไม่โดนมันยังไม่โดน เฮ้ยแล้วโดดจริงแล้วผมโดดกลับ ผมโดดกลับเสร็จแล้วผมมานี่เฮ้ยแล้วมันกันทำไมได้สองตัวเฮ้ย ไม้อยู่ไหนไม้ เฮ้ย ไปไหนแล้วเอ้ยไม่โดนไปก่อน จุกไปมั่วสุดๆหมา ก็มาเลย มา วิ่งปืดปืด พุ่งแล้วพุ่งแล้วพุ่งแล้วผมฉีกพุ่งแล้วผมฉีก อะไรไปไหนเพื่อนไปไหนเราอยู่นี่เพื่อนเราอยู่นี่นายอย่าเพิ่งหลง ดูพับจริงไงพับจริงจะมาเชิงอะไรไม่เชิง เฮ้ย เฮ้ยผมวนรอบนี้ผมวนได้รอบนี้ผมวนได้30รอบคุณเชื่อผมไหม อะไรแบบนี้มันก็ต้องเริ่มวนกันใหม่ดิเพื่อน อุ้ยพับ มาดิ เอาเพื่อนเปลี่ยนรอบนี้ไม่ค่อยดีนะ เปลี่ยนรอบแบบนี้มันไม่ค่อยดีนะ นี่ไงข้ามจริง ไปไหนแล้วมันไปไหนแล้ว ผมฉีกก่อนผมฉีกก่อนหาไม่เจอหาไม่เจอชัวร์ผมมั่นใจหลงไปแล้วครับผมจังหวะนี้ แล้วมันยังตามมาได้เหรอจริงปะเนี่ย จริงปะเนี่ยมันยังตามมาได้เหรอ ผมนั่งปั่นเลย โอ้ยแล้วล้มตรงนี้เลย เพื่อนหิวให้หน่อยหิวให้หน่อยหิวให้หน่อย หิวให้ก่อน เฮ้ยเหมือนจะไม่ค่อยดีแล้วว่ะเพื่อนเพื่อนเหมือนจะไม่ค่อยดีแล้วบล็อกสวย ผมฉีก ผมฉีก โอ้โหผมฉีกยับยับ หิวให้หน่อยหิวให้หน่อยคอเด็ด ล้มสองสยองขวัญ โอ้ยโซนใต้ปั่นไงเนี่ย อุ้ยไม่เห็นมันไม่เห็น มันไม่เห็นโอเคมีคนไปช่วยไหม มีคนไปช่วยหรือเปล่า เหมือนจะไม่ค่อยดี เหมือนจะไม่ค่อยดี เหมือนจะไม่ค่อยดีนะ เฮ้ย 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 ยังไงยังไง ยังไงยังไงหนุ่ม ไม่งกหรอกนะไม้อ่ะ เขามีไว้ใช้ไม้อ่ะ โดนจริง เฮ้ยอย่าเปลี่ยนร่างดิแน่จริงอย่าเปลี่ยนเอื้อเอื้อเอื้อ ไม่เป็นไรได้อยู่เหลือ2เครื่อง เรารอดแน่ตอนนี้ชัวร์เฮือ แต่โดนจับขังไปก่อน เฮ้ยผมปลดล็อกทักษะในการอะไรอะฮิวตัวเองเหรอ สวยดิสวยครับ สวยเลยสวยโลน ช่วยหน่อยเพื่อนช่วยหน่อยช่วยหน่อย ดึงเลย หิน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  สวยผมจะกลับไปปั่นเอ้ยเครื่องนี้ก็ปั่นได้นี่ ปั่นอันนี้ก่อนแล้วกัน เขาจะมาหรือเปล่า เฮ้ยเพิ่งเห็นว่า ขีดไป2แล้วเหรอ รีบปั่นเลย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  ให้ไวให้ไว เหมือนจะมาเพื่อนเหมือนมันจะมา ผมฉีกก่อน ผมฉีกก่อนผม เฮ้ยจริงปะเนี่ย มาจะมาก็มา มาเลย จะมาก็มาเลย ผมพาฉีกไปลงนู่นเลยบ้านเล็กเลยมาดิ ผมพาฉีก แล้วผมพาฉีกจริง ผมพาฉีกยับยับมาดิ ไม่เอาอ่ะไม่เอาผม ไปช่วยเพื่อนก่อนนะทุกคน พอแบบมันแปลกๆแล้วแอบมองยากเหมือนกันนะเนี่ยเพื่อนเรามาแล้วเพื่อนลงมาโอ้โห ฮิวให้เราฮิวให้เราฮิวให้ อุ้ย ตาย3แล้วแย่แล้ว จนแม่งอยู่นู่นเหลือเครื่องเดียว ได้ผมว่าเรารอดได้ผมว่าเรารอดได้ อุ้ยล้มอีกแล้วเหรอ ต้องดูว่าโดนแขวนเราไปโผล่ไหน ไปนู่นโอเค พูดแต่ตอนนี้ไม่มีใครปั่นเลย ผมวิ่งช่วยดีกว่าผมวิ่งช่วย มันกลับมาเฝ้าเหรอ ไม่ใช่โอเค เฮ้ยสวยเฮ้ยแต่เพื่อนแต่ตอนนี้เราไม่มีใครปั่นเลยเนี่ย เราต้องปั่นกันหน่อยหรือเปล่า อุ้ยคิดปีคนแล้ว แย่ แล้ว แย่แล้ว โอ้โหเขาโซนเครื่องตรงนี้กัน จริงปะเนี่ย โอเค ไปก่อนทุกคนผมฉีกลงบ้านเล็กเลยผมฉีกลงบ้านเล็กเลย เฮ้ยแล้วผมเลี้ยว ยังไง ยังไงนุ่ม ไม่มาเขากลับเขาห่วงเครื่องจัดจัด กลับแล้วไงผมก็กลับเหมือนกัน มีไม้ตรงนี้1ตรงนี้2 1 2ตรงนู้นไม่มีโอเคผมว่าเครื่องนี้ได้ทุกคนเพราะว่ามันอยู่ในโซนที่เราเล่นได้ พอเขามาแล้วก็ลากลงนู่นอย่างเดียวเลย มาเหรอ มาจริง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  เฮ้ยแต่เหมือนจะบินกลับไปฮะ อุ้ยแล้วตอนนี้เหลือกันอยู่4คนถ้วน รอดได้หรือไม่ ไปเอาเพื่อน เครื่องนั้นปั่นได้เยอะเหรอ ตรงนู้นมีไม้ให้เล่นเราไม่ต้องวิ่งไปไกลถึงบ้านเล็กก็ได้ก่อนจะไปบ้านเล็กเราก็แวะเล่นตรงนู้นก่อนได้โอเค เพื่อนมาช่วยเครื่องนี้หน่อยเพื่อนมาช่วยเครื่องนี้หน่อยเครื่องนี้ได้เยอะ แล้วเหมือนจะมาจริง โอเคมาจริงไม่ติงนัง เอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่า โอเค โอเค ไม่ใช่เราแต่เป็นเพื่อนเหรอ แล้วฉันจะกลับไปปั่นนะถ้างั้นฉันจะกลับไป ปั่นแล้วนะ แปลกๆผมว่าแปลกๆ เอาดิผมวิ่งยาวผมวิ่งยาวผมไม่ยอมโดน อุ้ย อุ้ย อุ้ยเหลือ3แล้วกับ1เครื่อง ไปแล้วมันเห็นไงล่ะ โอ้โห กด skill ไม่ทัน งงงงเลย งงเลย น่าจะไล่ผมสุดปะ โอเคกลับ โอเค ขอฮีลตัวเองก่อน เฮ้ยมันฮีลเร็วอยู่เนี่ย เพื่อนเราจะเอาไงต่อดีเนี่ยปั่นไหนได้บ้างเนี่ย โอ้โหเหลือกัน2คน เหลือกัน2คนแล้วเพื่อน มานี่ฮิวให้ แย่แล้วว่ะ แย่แล้วว่ะ ยังไง ยังไงมันก็ต้องไล่ไหมเครื่องเดียวผมว่า น่าจะพอได้อยู่ไหม เครื่องนี้มันก็ได้เยอะอยู่เนาะ แต่ไปเล่นฝั่งนู้นไม่ได้ มาดิมันมาดิ อุ้ยทำไมมันห่วงเครื่องอะไรขนาดนั้นล่ะ
ええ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 。
เหมือนมันจะมี skill อะไรพิเศษเหมือนกัน เหมือนมันจะมีอะไรที่พิเศษพิเศษเหมือนกัน ผมวนปภาพอ๋อโหกูพุ่งเลยกูพุ่งเลยกูไม่สนใจอะไรแล้วกูพุ่งเลย เฮ้ยกูโดนดักเฮ้ย โอเคเพื่อนเราขอโทษนะ ขอให้ทุกคนโชคดี เฮ้ย เอาแล้วเพื่อนมาดึงทำไม แย่ละ แย่ละหลุมอยู่ไหนหลุม หลุมหลุมด่วนๆหลุม หลุมอยู่ไหน บ้านเล็กหรือเปล่า เฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่แล้วหลุมอยู่นี่โอ้โห รอดครับผม ก็ไม่เท่าไหร่นี่ โหมด 8v2 ไม่เท่าไหร่ชิวๆรอดได้ทุกคน ไปละเจอกัน